สวัสดีครับ มื้อนี้วายุพักตร์นกปลอมสิมาแนะนำสินค้าครับผม ก็เป็นหุ่นนกเขาไฟครับ แล้วก็หุ่นนกเขาใหญ่ครับ หุ่นนกกวัก รับชมรายละเอียดจักหน่อยครับผม นี่ก็เป็นงานลูกค้าสั่งครับ ก็ได้ลงสีให้ตามสั่ง นี่ก็เป็นหุ่นนกเขาใหญ่ครับ นกเขาใหญ่นะครับ รายละเอียด ครับ อันนี้เป็นหุ่นนกเขาไฟครับ อยู่ทางอีสานสิเรียกนกเขาแดง นี่ลูกค้าก็สั่งอยากได้ ก็เลยเฮ็ดให้ตามที่ลูกค้าต้องการครับผม ก็เป็นนกกระนาทรงที่ขายอยู่ตอนนี้ครับ ครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับ ไลน์ก็เบอร์เก่าเนี่ยแหละครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม ก็สิมีสินค้าใหม่ๆมาลงให้เบิ่งครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ